สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆสไตล์ Good Night นะครับ EP นี้เรามาพูดถึงหลวงพ่อรวยกัน ที่ข้อมือข้างขวาของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานอาจารย์แหม่มสวมเลสข้อมือของหลวงพ่อรวยทำให้ในโลกโซเชียลมีการซูมภาพและแชร์สอบถามกันสนั่นทุ่งว่าเป็นหลวงพ่อรวยรุ่นไหนยังไงกันแน่ เลสข้อมือของหลวงพ่อรวยที่อยู่ที่ข้อมือของท่านรัฐมนตรีเป็นรุ่นวิ่งแล้วรวยวัดตะโก ปีพุทธศักราช 2563 ท่านหลวงพ่อรวยเนี่ยครบรอบ 99 ปี วัตถุประสงค์เพื่อสร้างตึกโรงพยาบาลเป็นอนุสรณ์มอบให้หลวงพ่อรวย และเพื่อสืบสานต่อตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อรวย ที่ต้องการให้วัดเป็นที่พึ่งของญาติโยมในกิจการพระศาสนา สังคม และสาธารณประโยชน์ของประชาชน โดยสร้างอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลภาชี ชื่อตึกหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก มีการกล่าวถึงว่าหลวงพ่อรวยวัดวังตะโกเนี่ยพุทธคุณไม่มีเป็นพระใหม่ที่เพิ่งสร้างออกมา ไม่มีอิทธิฤทธิ์เซียนปั่นราคา ควรห่างไกล ไม่ซื้อใครที่ซื้อให้เอาไปคืน มีคำกล่าวนี้จากโลกโซเชียล เป็นคำกล่าวของผู้ที่เล่นหาพระเครื่องท่านหนึ่งที่มีอิทธิพลพอสมควรในวงการพระเครื่อง แต่ว่ารายการก็คงจะไม่กล่าวชื่อไป คงกล่าวไม่ได้ ทีนี้เมื่อมีการกล่าวว่าไม่เล่นไม่ซื้อนั้น หลวงพ่อรวยยังคงน่าเล่นหาหรือไม่ เป็นการเขย่าวิกฤตความศรัทธาของผู้เก็บพระหลวงพ่อรวย พี่ชายของผู้จัดทำรายการศรัทธาหลวงพ่อรวยมาก แต่ทำไมถึงกลายเป็นพระที่ไม่น่าซื้อให้เอาไปคืน แน่ๆก็คือราคาตกเป็นเพราะกระแสการปั่นพระหรือไม่ หลวงพ่อรวยเป็นที่นิยมมากของชาวจีน กระแสนิยมการชื่นชอบพระของชาวจีนเนี่ยเริ่มจากดาราฮ่องกง เมื่อลองย้อนไปสำรวจพบว่าจุดเริ่มแรกๆสำหรับชื่อเสียงของพระเครื่องของขลังของไทย มาจากดารานักแสดงฮ่องกงที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็เข้ามาเช่าพระเครื่องไปห้อยคอไว้ ซึ่งหนึ่งในดาราที่ดังที่สุดในยุคตอนนั้นก็คือเฉินหลงหรือว่าแจ็คกี้เฉินที่คนไทยรู้จักกันดี ความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังว่าจะช่วยให้การทำงานให้โชคลาภสะดวกราบรื่น คนจีนเองไม่ได้มีศาสนาที่เด่นชัด เนื่องจากพรรคคอมมิวนิสต์ในจีนตั้งแต่ขึ้นมาปกครองประเทศนานกว่า7ทศวรรษมีนโยบายต่อต้านศาสนาอยู่แล้ว แต่ชาวบ้านในระดับท้องถิ่นก็ยังคงมีความนับถือเลื่อมใสในศาสนาท้องถิ่นของตน เช่นลัทธิเต๋าขณะที่ศาสนาพุทธในจีนมีวัดวาอารามจะมีลักษณะเหมือนสถานที่โบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวกับแหล่งสืบสานทางวัฒนธรรมเสียมากกว่า เนื่องจากสภาพสังคมคนจีนมีการแข่งขันกันสูง ผู้คนต้องพัฒนาตัวเองดิ้นรนเอาตัวรอดทำให้บางครั้งการแสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อช่วยปลอบประโลมจากการใช้ชีวิต หรือเพื่อเสริมสร้างกำลังใจ จึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของผู้คนอย่างเลี่ยงไม่ได้ พระเครื่องของขลังของไทยมีชื่อเสียงในแง่การให้คุณให้โชคจึงเป็นที่สนใจของคนจีนไปโดยปริยาย สมเด็จพระอาจารย์โต คนจีนเชื่อว่าห้อยบูชาแล้วจะโตจะร่ำรวยจะใหญ่โต ในส่วนของหลวงพ่อรวย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ใครคล้องแล้วจะร่ำรวย ตามที่มีเซียนใหญ่ฝั่งธนกล่าวว่าเล่นแต่เฉพาะรุ่นแรกเท่านั้นทำให้เป็นเหตุว่าเราควรจะเล่นพระหลวงพ่อรวยหรือไม่อย่างไร จากนี้เราคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวหรือกระแสของหลวงพ่อรวยกันต่อไป รายการจะพยายามค้นหาคำตอบว่าเราควรจะเชื่อเซียนหรือไม่ที่กล่าวว่าไม่เล่นเล่นรุ่นแรกรุ่นเดียว แต่ถ้าไม่เล่นมีเหตุที่กล่าวเช่นนั้นเพราะเหตุใด แต่ถ้าจะเล่นหากันต่อไป เพราะเหตุใด ถ้ามีคำตอบที่แน่ชัดแล้ว เราจะมาทำคลิปให้ฟัง ส่วนท่านใดที่มีคำตอบในเรื่องนี้ช่วยกรุณาโพสต์ความเห็นไว้ใต้คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นอย่างยิ่ง โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook ตรวจสอบแก้วโปงขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโปงขาม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ